เพื่อนครับผมก็ไปเก็บ สะเดามาแล้วเนาะอันเนี้ย ผมกินเป็นรอบที่ห้าแล้วนะ นะครับ เนาะถ้าเพื่อนตามคลิปผมก็จะรู้แล้วแล้วผมก็ ชอบเอาสะเดาเนี่ยไปกินกับก๋วยเตี๋ยวบ้าง <laughs> ข้าวขาหมูบ้างอร่อยจริงๆเพื่อนลองดูอันนี้ปลาชะมวงเพื่อนเคยกินป่ะอันนี้อร่อยมากเนี่ยผมก็ประหยัดกับข้าวไปได้สองมื้อนะแล้วเป็นผักที่ปลูกง่ายเพื่อน เพื่อนรู้ว่าตอนนี้แมลงลงเยอะมากเลยแต่แมลงมันไปกินอย่างอื่นไง มันก็ไม่ได้กินพวกสะเดากินนี่แล้วแต่เมื่อก่อนตอนปลูกใหม่ๆเพื่อนรู้ป่ะ ปีสองปีแรกอะสะเดามันกินใบไม่เหลือเลยเพื่อนแมลงอะ เออแต่ตอนหลังพอมันเหมือนมีมีไม้ป่าเยอะๆเข้ารอบๆสวนอะ มันก็ เออแยกย้ายกันไปกินอะเนาะ มันก็มีกินจนอิ่มอะ อืมประมาณนั้นนี่ผมก็ได้มะละกอ เรียกโง่ๆนะของผมนะเพราะว่าอันนี้ผมปลูกไม่ได้ดูแลไม่รดน้ำมันเลยนะ อันนี้ก็ อันนี้เทวดาเลี้ยงนะครับแต่ถ้าเป็นมะละกอที่ผมผมเลี้ยงอะลูกมันจะใหญ่อย่างนี้อันนี้คือมันใกล้น้ำเนี่ยเพื่อนเห็นปะลูกมันจะโต เนาะ เออเดี๋ยวอันนี้ใกล้จะสุกแล้วอันนี้เริ่มเริ่มเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาผมก็จะได้กินอีกสองลูกตรงนู้นที่มันที่มันสุกแล้วนะเพื่อนเนาะ ก็ชวนเพื่อนมาปลูกกันนั่นแหละเพื่อนมันปลูกง่าย ทำงานไปด้วยทำเกษตรไปด้วยผมว่ามันลงตัวนะ ไม่เหนื่อยเลยเพื่อนเอาจริงๆทำแล้วมีความสุข คือขอให้เพื่อนดูนะที่มันมีระบบน้ำอย่างเดียวอะเออที่มันใกล้ๆแล้วมันมีระบบน้ำอย่างเดียวพอดินอะไรอะเนี่ยไอเนี่ยไอดินอะไรมันก็ขึ้นเค็มเปรี้ยวมันก็ขึ้นไอนี่ดินเค็มเปรี้ยวมันก็ขึ้น มีผลไม้ต้นไม้เยอะแยะไปปลูกให้เราให้เราแบบ เออง่ายๆอ่ะมันไม่ยากอ่ะพริกขี้หนูอ่ะพอปลูกใต้ต้นเนี่ยพวกเนี้ยมันก็ขึ้นง่ายเพื่อนเห็นป่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ยผมใช้ไตรโคโดมารถอะที่เพื่อนดูอ่ะ เออเดี๋ยวรอบหน้าผมมาเก็บเนาะเพราะว่าบังเอิญว่าพริกที่ที่คอนคอนโดผมอะที่ปลูกไว้ข้างมันยังมีอยู่ไง เนี่ยนกมันมากินเนี่ยเพื่อนเออ <laughs> พอมันสุกแล้วมันก็กินเนาะเออก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าผมมาเก็บเพราะว่าที่บ้านมันยังมีอยู่ นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ผมเป็นเกษตรปลอดสารเคมีนะเพื่อน มันจกลกหน่อยแล้วก็เกษตรคนจนด้วยต้องบอกว่าผมอะ ค่อนข้างมีรายได้น้อยเป็นพนักงานที่แบบเงินเดือนนิดเดียวอะนะครับแต่ก็ค่อยๆทำอะทำทำเทียนิดเทียนิดอะถ้าเพื่อนไปตามคลิปดูอะ ผมเริ่มจากไม่มีอะไรเลยนะเออ <laughs> ต้องเดินหิ้วน้ำรถนะช่วงแรกๆแล้วก็มาเอ่อซื้อไอ้ปั๊มน้ำดูดไดโวอะไรเงี้ยโอ้ทำค่อยๆแบบเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยอ่ะมีคนบูลลี่เยอะด้วยว่า ทำไปทำไมมันไม่มีอะไรเรา นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอเราทำปุ๊บเรามีความสุขปุ๊บเราขยันขึ้นนะไม่รู้เลยคือเราเราอยากให้เขารอดต้นไม้เราปลูกอ่ะเราก็เลยขยันขึ้นเพื่อนจริงๆ เพื่อนลองดู แล้วมันมันมัน challenge กับเราด้วยนะ อืม โอเคเพื่อนสวัสดีครับ